โอ้ใหญ่มากโอ้ก็มาซาไราสรันสันซีมือนี้เแลนะตัวนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับอย่างแฮวก็ตอนมาใส่ก็บาได้บอทุกคนมาบอได้เททุกคนเบิงนะ่งเนาะตัวนึงก็บาได้เธออะไรนะตัวที่สองก็เป็นตัวนี้นะครับ ตัวที่สองก็บอดทึกเนาะตัวที่สามก็บอดทึอะไรเนาะตัวที่สี่ก็บริเทืออะไรเนาะตัวที่ห้าแฮลทั้งเป็นตัวนี้นะคะรับตัวที่ห้าก็บริเทืออะไรเนาะมาก็ไปไปต่อเรื่อยๆนะครับบึ้งตัวน,นี้ก็บร อะไรเนาะตัวที่5ก็บ่ได้ถืออะไรตัวที่6ก็บ่ได้ืออะไรเนาะตัวที่7โอ้เจ้าก็ก็ได้เห็นตัวนึงเนาะเนาะตัวนึงก็ืเลยเนาะนกเนาะโหยังบินอยู่โอ้นี่เจ้าก็ ท่านกัามันนกเนาะโอ้ได้ตุ่นนึงแล้วเนาะบพรว่านกซื้ออะไรเนาะใหญ่มากนี่ไงนี่นี่จะเป็นเฮตั่นนี้เนาะโฮ้ยเฮตั่นนี้ตัวนี้ผลไส้ที่นี่นะครับก็ถึงนกตัวนึงเลย ก็ยังบินบินอยู่ก็ยังบ่ทันไถเนาะโอ้ยใหญ่มากดูปีกมันสิฝ่ามือของอยังใหญ่บ่พอเลยเนาะนี่โอ้ใหญ่มากโอ้เธอคอเนาะโอ้ใหญ่มากโอ้มีสีงานด้วยมีสี่งานเลยเนาะ โอ้โหโอ้บันได้ทุกคนเด้วยโอ้โโอโมันใกล้สิตายแล้วเนาะทุกคนครับดูทักถึงนบตัวนึงแล้วเนาะผมก็ใส่ที่นี้ลนะ ใหญ่มากทุกคนพี่มัสเอร์ได้ตัวนึงแล้วโอ้มันไปเบ็ดเลยละบ่ มาค้าพรเจ้าก็พาทุกคนไส้นะครับอย่างแงว้ตัวนี้นะครับตัวหาไส้นะครับหาไส้แบบนี้นะครับแตัวนี้หาก็ไส้แบบนี้นะครับ วิธีใส่เนาะเราก็เส็แบบนี้นะครับเราจะใส่แบบนี้นะครับนี่ครับก็ได้แล้วเราก็ใส่แบบนี้นะมันก็ได้แล้วเนาะ ก็ใส่ได้ง่ายๆแบบนี้เลยเนาะแบบนี้ก็ได้เลยเนาะนกก็เป็นตัวนี้นะครับโอ้สวยงานมาก ถ้าใครดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสมัครสมาชิ check, ด้วยนะครับ